สวัสดีค่ะ นี่คือ Easy Network เราทำ Network ให้เป็นเรื่องง่าย วันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านเนี่ยมา unbox อุปกรณ์นะคะ จากแบรนด์ Ruijie Reyee นะคะ หน้าตามันจะเป็นแบบไหนนะคะ ทุกท่านไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
Yeah.
และรุ่นที่เราจะนำมา unbox กันในวันนี้นะคะ ก็คือรุ่น อาร์ จี อาร์ เอ พี หกสองหกศูนย์ วงเล็บ G ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องดูด้านในกันก่อนดีกว่าค่ะ ว่าเขามีอุปกรณ์แล้วก็มีอะไรมาให้เราบ้างค่ะ หลังจากที่เปิดกล่องมานะคะ ด้านในเราก็จะเจอกับคู่มือก่อนเลย อันดับแรกนะคะ สองเล่มนะคะ แล้วก็จะมีห่วงรัดนะคะ สองอันแบบนี้ แล้วก็จะมีขายึดนะคะมาให้หนึ่งอันนะคะ แบบนี้แล้วก็จะมีเป็นน็อตต่างๆนะคะ อุปกรณ์เจาะยึดครบครันเลยนะคะ เหมาะสำหรับไปติดตั้งงานเลยนะคะ สามถุงแบบนี้ค่ะ แล้วก็ตัวพระเอกของเรานะคะ ตัว อาร์ จี อาร์ เอ พี หกสองหกศูนย์ วงเล็บ G นะคะ ตัวใหญ่มากนะคะ หนึ่งตัวแบบนี้ และเจ้าตัว อาร์ จี อาร์ เอ พี หกสองหกศูนย์ วงเล็บ G เนี่ย มีจุดเด่นอะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะโดยเจ้าตัวนี้นะคะเป็น เอ พี Outdoor นะคะ ที่ใช้งานได้ภายนอกอย่างดีเลยค่ะ มีมาตรฐานนะคะ กันน้ำกันฝุ่นอยู่ที่ ไอ พี หกสิบแปด ค่ะ แล้วก็เป็น เอ พี ที่รองรับเทคโนโลยี Wi-Fi หก นะคะ มีมาตรฐาน แปดศูนย์สองจุดหนึ่งหนึ่ง เอ เอ็กซ์ ค่ะ แถมยังรองรับการใช้งานนะคะ พร้อมกันได้ที่ หนึ่งร้อย Client ด้วยค่ะ และเจ้าตัว เอ พี ตัวนี้นะคะ ก็รองรับ Gigabit Port เอส เอฟ พี นะคะ ใช้งานร่วมกับ Fiber Optic นะคะที่มีการป้องกันไฟกระชากนะคะ ถึง หกพัน โวลต์เลยนะคะ แล้วก็สามารถทำงานนะคะ ในสภาพอากาศสภาพแวดล้อมที่ยืดหยุ่นได้ค่ะ รองรับเทคโนโลยีนะคะ แอล สาม Roaming นะคะ แล้วก็สามารถใช้งานฟีเจอร์ เอส โอ เอ็น นะคะ หรือว่า Self Organizing Network นะคะ บนแอปพลิเคชัน Ruijie Cloud ได้ด้วยนะ ทำให้ทุกท่านนะคะ สามารถที่จะ set up อุปกรณ์ตัวนี้นะคะ ร่วมกับอุปกรณ์ Reyee รุ่นอื่นๆ ได้สะดวกมากยิ่งขึ้นค่ะ เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะกับ เอ พี นะคะ อาร์ จี อาร์ เอ พี หกสองหกศูนย์ วงเล็บ G ตัวนี้นะคะ ถ้าเกิดลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจอุปกรณ์ Ruijie Reyee ไม่ว่าจะเป็นรุ่นนี้นะคะ หรือว่ารุ่นอื่นๆ หรือแม้จะเป็นแบรนด์ network รุ่นอื่นๆนะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่ Easy Network ได้เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ฝากติดตามพวกเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อีซี่เน็ตเวิร์ก ดอท ทีโอ ดอท ที เอช ค่ะ Facebook Fanpage Easy Network Line Official Account at sign Easy Network ค่ะ แล้วก็ YouTube Channel Easy Network อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆจากทาง Easy Network ค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ